อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีนะครับ อยู่กับผมนะครับแบงค์วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์นะครับผม Ethereal เซิร์ฟเวอร์ Minecraft มือถือที่คนเล่นวันละ 800,000 นะครับผมไม่ใช่คนเล่นนะ คนเกลียดนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็จะมาสอนเล่นแล้วก็แนะนำคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นคำสั่งนะครับ พอเราเกิดมาเนี่ยเข้าเซิร์ฟมา IP เนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ด้านล่างเลยเห็นปะผมก็เกิดอยู่จุดเกิด แล้วก็มาอ่านคำสั่งแคปจอได้เลยนะครับผม อ่ะพอแคปจอเสร็จแล้วนะครับ น้องๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่เหงาแน่นอนเซิร์ฟนี้คนเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็มือถือนะครับ เล่นด้วยกันเยอะมากนะครับ โอเค พอเราอ่านเราแคปแล้วนะครับ เราก็วิ่งเข้าประตูวาร์ปได้เลยนะครับผมแต่ผมไม่วิ่งนะ ผมจะทับ spawn นะครับ ผมจะ เข้าวาร์ปมานะครับ เพื่อที่ทำการแบบว่าจะได้โชว์ให้ผู้เล่นดูนะครับ ว่าเอ้ย ผมอยู่เมืองเกิดแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บนึงผมดูอันนี้ก่อน ผมอัดสดนะ ผมไม่มีการตัดต่อนะครับ <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนแบบว่า ยังไงเป็นคนที่แบบรักเธอนะครับ โอเคมาละเราก็มาดูนะครับ คนออนไลน์โอ้โหอันนี้จะเป็นคนออนไลน์นะครับ คนออนไลน์ในเซิร์ฟณตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าคนโคตรอะไรโคตรเยอะนะครับ เลื่อนเกือบไม่หมด โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดเกิดแล้วนะครับ เห็นปะก็จะเห็นอู้อันนี้จะเป็นซื้อยศนะครับ ป้ายนะครับ ขายของของเขานะครับ โอเค พอเราเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็มาที่ จุดเกิดแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็น quest เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ จิ้มที่หน้าจอมาดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคู่มือการเล่นให้แล้วก็อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์นะครับ สายฟรีก็เอาต้นไม้ต้นตอกต้นหยกยงหยกหญ้าอะไรมาแลกได้เลยนะครับ เห็นปะ ว้ายน่าเย็นจังนะครับ สายฟรีอยู่ได้ครับโอ้ไอเทมสวยจัดนะครับ พอเราดู quest เริ่มต้นแล้วเราก็ออกมาทางขวาครับ ทางขวานะครับ ไม่ใช่ข้างนะ โอเคข้างนั่นแหละ ออกมาข้างขวาก็จะเห็นเลยนะครับ นี่จุดรับของฟรีเริ่มต้นนะครับผมจิ้มที่ตัวฉันได้เลยได้เลย จิ้มเลยนะครับ ให้น้องๆจิ้มเลยนะ ปึ๊บ นี่ก็จะมีไอเทมให้รับนะครับ รับของประจำวันนะครับ ก็จะได้เงิน300แล้วก็กุญแจนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ได้เหมือนกันครับ ก็จะได้ protect ด้วยนะครับ แต่อันนี้จะเป็นรายสัปดาห์นะครับ โอเค รับรายวันเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะได้กุญแจมาแล้วนะครับ พอรับมาแล้วนะครับ ผมเราก็จะไปเปิดกันนะครับ ก็นำกุญแจไปเปิดได้เลยนะครับ ก็วิ่งมาหน่อยครับฮึบฮึบ ฮึบนี่วิ่งมาด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นกล่องสุ่ม ก็มีคนสุ่มอยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับ กล่อง common นะครับ เราก็อ่านชื่อนะครับกุญแจนะครับ อันนี้จะเป็นกุญแจ common นะครับ เราก็ทำการสุ่มได้เลยครับ จิ้มที่กล่องสุ่มเลยนะครับผม นี่แล้วก็จิ้มไปเลยนะปุ๊บเอ๊บแอปเอ๊ะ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 เราก็มาลุ้นนะว่าเราจะได้ของไอเทม rare ไหมก็คืออุปกรณ์นั่นเองนะครับเอ๊ะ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 โอ้โหเอ้ยไม่ได้สักทีครับเอ๊ะเอ๊ะโอ้โอ้ โอ้โอ้ได้ขนมแพนเค้กขออนุญาตกินเลยแล้วกันเอากินไม่ได้นะครับโอเค กล่อง common นะครับก็เปิดเลยนะครับเผื่อลุ้นที่จะได้มีปีกนะครับอันกล่อง common ตรงนี้มันมีปีกด้วยนะครับขอให้น้องๆได้นะครับขอให้ผมไม่ได้ขอให้น้องๆได้แล้วกันนะครับสายฟรีเล่นสบายเลยนะเพื่อนเยอะนะไม่ต้องห่วงโอเคตอนนี้เราห่วงอยู่ว่าเราจะได้ของอะไรนะครับเฮ้ยเบิร์ดจะเบิร์ดเบิร์ดจะเบิร์ด เฮ้ยของนี้เท่าไหร่อุ้ยอุ้ย อยากได้โอ้โหได้ของกิน แฮนเงียบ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  โอเคครับผมก็เรารับเสร็จแล้วนะครับก็เดินดูทั่ว spawn ได้เลยนะครับก็จะมีบอกนะครับอันนี้จะเป็น ข้างๆกล่องอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นร้านค้าอะไรร้านค้าซื้อไอเทมนะครับก็จะเป็นพวกของนี่นะครับนี่ที่ขายนะครับ ไอเทมนะครับก็อันนี้ก็เหมือนกันร้านค้าซื้อบล็อกนะครับผมเอาไว้สร้างบ้านตกแต่งบ้านโหมีเยอะเลยนะครับคอนกรีตนะครับผมไม่ใช่ถนนนะแต่เป็นบล็อกนะครับผมชื่อมันนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็ ร้านค้าขายของรวมก็ร้านค้าขายของนะครับใครมีของที่จะขายก็นำมาขายได้เห็นปะ เราจะเลือกขายอะไรเราก็จิ้มไปนะครับนี่นะครับแล้วก็อันนี้คือขายทั้งหมดเลยนะครับนี่มีอันนี้ขายหมดตัวนะครับผม ก็นะครับเล่นง่ายๆนะครับเล่นง่ายๆเลยนะครับเฮ้ยวิ่งอะไรอะ ส่วนตรงนี้นะครับก็ จะเป็นนะครับผมร้านค้าตลาดโลกนะครับก็คือตลาดโลกของเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ มีอะไรบ้างโหมีคนลงขายเยอะเลยอ่ะ โอ้ 50,000โอ้โห 25,000นะครับก็สามารถลงขายของได้นะครับวิธีการขายของก็ทำง่ายๆครับถือไอเทมที่เราจะขายนะครับผมอ่ะผมขายเค้ก พิมพ์ AH sale นะครับราคานะครับเค้ก20 บาทนะครับ ซื้อมีคนซื้อผมปะ โอเคครับแค่นี้ครับเค้กเราก็ไปอยู่ที่ตลาดโลกแล้วนะครับนี่เห็นปะนี่เป็นของเราแล้วนะครับง่ายๆเลย เดี๋ยวรอดูนะครับจะมีคนซื้อไหม20 บาทเองนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นร้านค้าขายโปรเทคนะครับผม โปรเทคนี่ก็จะมีนะครับ5มี10คูณ10 30 50 70อันนี้จะเป็นขนาดมันนะ100คูณ100แล้วก็200คูณ200โอ้ว้าวนะครับผม ก็200ก็เติมนะครับเติม ส่วนตรงนี้จะเป็นร้านค้าเฟอร์นิเจอร์นะครับผมจิ้มที่ตัวฉันโอ้เฟอร์นิเจอร์มีทีวีด้วยนะครับทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร ประมาณนี้เลยนะครับ อารมณ์ดีซะด้วยวันนี้ขยันพูดด้วยโอเคครับก็โอ้อยากได้กีตาร์โอ้10 point ขออนุญาตโอ้โหผมมี0 point ไม่เป็นไรนะครับโอเคอันนี้จะเป็นร้านค้าขายปลานะครับสำหรับพวกที่แบบว่าชอบทำประมงอ่ะนะครับ ก็มา เลือกปลาขายได้นะครับก็มีนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น up down นะครับนี่ อัพดาวนี่นะครับ ก็คือเราต้องทำตามเงื่อนไขเราก็จะได้ของรางวัลที่อัพนะครับ เช่น ผมโอ้โหผมฆ่ามอน2ตัว ผมกระโดดแค่โอ้ยกระโดดเยอะนะเนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็จะมีให้ดูนะครับ <coughs> ของที่จะได้รับก็จะเป็นเงิน 2,500 คอน protect ป้องกันบ้าน โอ้โหได้โพด้วยคุ้มดิ ก็จะมีถึง 10 ดาวกันเลย โอ้โห นะครับ ตอนนี้ผมดาวเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ผม0ดาว what the fuck แล้วผมเพิ่งเข้ามานะครับผม ส่วนตรงนี้ก็นะครับ นี่ อันนี้เอาไว้ข้างบนแล้วค่อยนะครับ เราดูอ้อมให้หมดก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้แลกบัตรออนไลน์เป็น quest นะ ไอ้ส่วนนี้ อ๋อ บัตรออนไลน์ก็คือถ้าเราออนไลน์ตัวละคร 1 ชั่วโมงเนี่ย หรือว่าครบกำหนดเวลาเนี่ย เราจะได้บัตรออนไลน์ตรงเนี้ยเด้งเข้าตัวเราอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็สะสม 64 ชิ้น หรือว่า 64 ชั่วโมงเนี่ย ก็เอามาแลกของเป็นปีกนะครับ ปีก online time โอ้โห แล้วก็จะมีพวกแฟชั่นด้วยนะครับ นี่ผมก็แลกมาแล้วแฟชั่น เดี๋ยวผมใส่โชว์แต่อย่าพึ่งนะครับ สายฟรีแบบไม่เติมเราก็มีปีกใส่อ่ะ อันนี้จะเป็นแลกโพเล็กไปใหญ่ อันนี้เป็น quest โอเค เอ๊ะ อันนี้หาย น่าจะเหนื่อยลางาน ไอตัวนี้ลางาน อันนี้จะเป็นแฟชั่นตอบคำถามนะครับ แชทเกม โอ้ย นะครับ ใบกระดาษผู้ชนะแชทเกมนะครับ ก็ตอบคำถามแล้วก็เอามาแลกนี่แล้วก็จะมีแฟชั่นนะครับ อุ้ย หูกระต่าย แต่โทษทีพี่แลกมาแล้วอ่ะ พี่ตอบได้หมดเลยนะครับ แชทเกมมันก็จะขึ้นหน้าเซิร์ฟนี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แชทเกม <coughs> มาตรงนี้ ตรงนี้ก็ว่างนะครับ ผมไม่รู้จะลงอะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลาสนะครับผม อาวุธคลาสนะครับ โอเค พอเรามาดูตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะคือการเลือกคลาสแล้วนะครับ ก็คือจะมีคลาสอะไรบ้างขึ้นมาดูนะครับผม ก็จะมีคลาส Warrior นะครับผม อันนี้จะเป็นคลาส Assassin นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นคลาส Mage แล้วก็Archer ก็คือธนูนะครับผม อันนี้เป็นนักเวทนะครับ นักดาบ นักดาบนะครับ ก็นะครับคิดช่วยหน่อย TikTok เราอยากเป็นอะไรดี เราคิดในใจอยู่แล้ว ว่าเราอยากเป็น ผมอยากเป็น mage อะผมอยากเป็นคลาส mage นะครับ เดี๋ยวผมเลือก mage นะครับ แต่ก่อนเลือกเรามาดูนี่ก่อน โอ้ขาย skin อาวุธนะครับ โอ้ อันนี้จะเป็น skin พร้อมอาวุธนะครับผมมี skill หมดอาวุธ อุ้ย skin Assassin ก็สวยนะ โอ้ skin Warrior skin Mage skin โอ้ skin ธนู โอ้ขอเลือกอาชีพธนูแล้วกันนะครับ Archer นะครับ แล้วก็พอเราตัดสินใจแล้วเราก็จิ้มไปเลยนะครับ นี่แล้วก็จิ้มหน้าจอเลยนะครับ พอจิ้มหน้าจอแล้วเซิร์ฟเวอร์จะทำการ teleport เรามาอยู่ที่ จุดทำ quest นะครับผมก็คือจุดทำ quest อาวุธดาบนะครับผม เอ้ยอาวุธธนู แต่มันยังไม่มีอะไร มันยังไม่มี skin นะครับผม skin เราต้องเติมหรือว่าซื้อเงินในเกมคอน แล้วก็ หรือว่าอีกทางหนึ่งก็คือ ก็คือแบบว่าอัพรอแอดมินอัปเดตนะครับเนี่ยครับ <laughs> โอเคนะครับผมก็ต่อมานะครับเราก็วิ่งกลับมาที่จุดเกิดนะครับ เอ้ยอันนี้ของ อ๋อนี่น่าจะเป็นโปรโมชั่นของเติมนะครับโอ้เซต อุ้ยมีเซตผลไม้ด้วยอันนี้จะเป็นเซตผลไม้ แบ็ค ผลไม้อะไรวะนี่เชอร์รี่เหรอสตรอเบอรี่แล้วก็ส้ม น่ารักจัดอยากได้จุงนะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอดูป้ายเดินโอ้ยอันนี้ไงนี่ไงเซตสตรอเบอรี่เอ้ยอันนี้เซตส้มเห็นปะที่อยู่ป้ายเมื่อกี้นี่นะครับมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยสัตว์เลี้ยงโหสัตว์เลี้ยงใครเนี่ย โอ้ยอันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงอ๋อสุ่มสัตว์เลี้ยง กล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก ใช้คำสั่งสุ่มสัตว์ เฮ้ยสายฟรีซื้อได้หรอเงิน 10,000 อุ้ยขออนุญาตไปเก็บเงินนะตอนนี้มี 5,000 ละ โอ้โหเก็บ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะมาสุ่มนะครับนี่นะครับก็จะมีอันนี้เงิน point อันนี้เงินในเกมว้าวนะครับคือเซิร์ฟนี้เขาเอื้อถึงสายฟรีนะเขาแบบว่าไม่ใช่แบบว่าต้องเติมอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็น protect อ๋อของเติม protect โอเค อันนี้อะไรเนี่ยเลือกฉายา ผู้เล่นสายอินดี้ <coughs> เฮ้ย หุ่นค้อนเพชรฆาตขอเลือกเลยแล้วกัน ไหนว่า test เย้เห็นว่าชื่อเรามีหุ่นค้อนเพชรฆาต ตึงนะตึงนะเย้ <laughs> โอเค เมื่อกี้อุ้ยยูเอ้ยเหมือนยูนิคอร์นเลย อุ้ยว้าวยูนิคอร์นสเตมบี้ ตรงนี้นะผมลืมบอกก็คืออัพยศในเกมนะครับโอ้เป็นยศ iron เฮ้ย 25,000 เองถูกนะเนี่ยโอ้โห โอ้โหถูกแล้วก็มันดีเดี๋ยวดูคำสั่ง มันบันทึกบ้านได้4หลังแล้วก็แชทสีขาวปกติแชทสีอะไรวะ โอ้ กินเนอร์เอ้ยมึงอันนี้คำอะไรเนี่ยเงี้ยโอ้โหน้องเอ้ยเล่นเกม โอ้โห โอเคก็เก็บเงินมาอัพกันนะครับเพราะยศธรรมดาบันทึกบ้านได้2ที่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นมาดูด้านบนกันบ้างนะครับ ด้านบนตรงนี้ ก็คืออันนี้จะเป็นวาร์ปนะครับเดี๋ยวค่อยมาดู อันนี้ก็จะเป็นจุดทำ quest นะครับผมจุดตรงกลางตรงนี้ NPC นี้คือจุดบัตรแลก quest นะครับ บัตรแลก quest ก็นำของเนี่ยมาแลก quest ได้โอ้จะมีเป็นเวล1เวล2นะ อารมณ์แบบเวล1เวล2นะครับ item นะครับ <coughs> ก็ มาแลกกันได้นะครับนี่นะครับก็นำกระดาษสะสมมาแลกเป็นอาวุธนะครับโอ้สายฟรีอยู่ยากเอ้ยอยู่ง่ายมากนะครับ ส่วนออกมา ด้านนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ดูว่ามันคืออะไร อันนี้ก็คือ อ๋อเลือกอาชีพนะครับเซิร์ฟนี้อ๋อมีอาชีพด้วยนะครับ อาชีพเนี่ยทำงานแล้วจะได้เงินนะครับผมก็คือเป็นวิธีการหาเงินอีก นะครับโอ้อาชีพไหนดีว่า อาชีพเอ้ยนักฆ่าแล้วกันผมอยากเป็นนักฆ่านะครับ โห คนทำอาชีพนี้496 คน โอ้โห ขออนุญาตเลือกเลยแล้วกันนะครับ เอ้ยข้อความนะครับรายละเอียดอาชีพเราทำงานเกี่ยวกับอาชีพทุกอย่างจะได้รับ EXP ในการทำงานและรับเงินจำนวนจำกัด1ชั่วโมง ใช้เวลาเช็คกำหนดอ๋อ job info job limit อ๋อ limit อ๋อผมสามารถทำเงินได้แค่30 บาทในการอาชีพผมอ่ะ เพราะว่าอาชีพผมแค่เวล1ไงถ้าอาชีพผมเวลเยอะผมน่าจะทำได้เยอะอ๋อ โอเคครับโอเคโอเคครับรู้แล้วแอดมิน ตรงนี้มีอะไรไหม เฮ้ย ตรงนี้ปาร์ตี้โอ้ยระบบปาร์ตี้โอ้มีปาร์ตี้ด้วยโอ้โห ทับ G เพื่อดูปาร์ตี้สร้างปาร์ตี้เลเวลแรกรับจะรับได้4คน ในการอัพเลเวลปาร์ตี้ต้องมีตัวฝากธนาคารปาร์ตี้ก่อนอัพโอ้มีโอ้โหมีถึงเวล5 <coughs> จำนวนเงินที่สร้างในการสร้างปาร์ตี้ 1,000 บาทโอ้ยผมมี 4,900 ขออนุญาตสร้างปาร์ตี้เลยแล้วกันนะครับ G create สร้างปาร์ตี้ผมชื่อว่า IQO นะครับ IQ แปลว่า IQ ล้อเล่นล้อเล่นน้องๆอย่าไปทำตามนะครับ นี่ผมได้สร้างปาร์ตี้แล้วนี่ปาร์ตี้ IQO วาย วายปาร์ตี้โหดซะด้วยตึงนะตึงนะ นี่เฮ้ยมาปาร์ตี้ IQO นะครับ เอ้ยสวัสดีครับชาวโลกสวัสดีครับสวัสดีครับชาวโลก นะเอาเขาสวัสดีเราด้วยอู้เกาะสวยนะเนี่ยนะครับโอเค ต่อมาเราก็มาดูข้างนอกนะครับผม ข้างนอกโอ้โหมีอะไรบ้างเนาะ ข้างนอกอันนี้เป็นเซตของเติมนะครับก็มาดูเอาได้นะครับ โอเคอุ้ยเซตสวยจ้า200 point เลยเหรอโอ้โหไม่มีตังค์อ่ะแอด ข้างนอกนี้นะครับก็จะเป็นฟาร์ม monster นะครับออกมาก็จะมี monster ให้ฟาร์มแล้วก็ให้มีเวลให้ทำนะครับ อุ้ยหัวหมูอุ้ยดาบแล้วก็ชุดเกราะนะครับแล้วก็มาตีหมูนะครับแล้วมันก็จะ drop นะครับผม ไหนหมูมานี้มานี่ขออนุญาตแย่งนะขออนุญาตแย่งเราขอแย่งได้ไหมนาย เราขอแย่งดินายของ drop ของ drop เฮ้ยนายเราขอแย่งดิเฮ้ยนายอู้ โหเราไม่ได้เลยอ่ะนาย ตีกับเราไม่ต่อยวะล่ะ โอ้โหนะครับ ก็จะประมาณนี้แบบว่าก็ฟาร์มตีหมูเนี่ย แล้วมันก็เก็บสะสมเนี่ย มันก็จะได้ drop มา แล้วก็เอามาแลกสะสมมาแลกนะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ spawn ก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวมาเข้า warp กันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุย warp กัน ปุ๊บเนี่ยครับผม warp ก็โลกสร้างบ้านนะครับผมก็มีหลาย warp เลยนะครับ อันนี้โลกนี้นะ16,000นะครับ ก็โลกนี้จะมีจุด NPC ร้านค้าลับใน map 20 จุดโห ร้านค้าลับขายอะไรวะน่ะ แล้วก็จะมีบอสตามจุดแบบนี้ 5 ตัวโหโอ้ไม่เอาดีกว่า สู้บอสไม่ได้ อ๋อ map นี้จะเป็นโลกสร้างบ้านเชอรี่ 1.20 โอ้ยน่าไปนะ ผมอยากไปดูเชอรี่ โลกหาของ โลกว่าเมือง 2 ก็จะมี quest แล้วก็ทำ quest เอ้ย อันนี้ dungeon นะครับ ตีมอน ล่างบ้านลาวาอุ้ยมี map โอ้โห ผมไปโลกสร้างบ้านเชอรี่ดีกว่า ผมอยากไปหาดูเชอรี่ แล้วก็จิ้มเลยนะครับผม แล้วก็มันก็จะทำการgenerate หาโลกให้เราอยู่นะครับ นี่เราก็มาแล้ว ครับอุ้ยผมเกิดที่ไหนเนี่ย ผมเกิดอยู่ ทางลงทางแห่งนี้เฮ้ย Ender Pearl เฮ้ย ไม่ใช่ดิสไปเดอร์แมนสวัสดีครับสไปเดอร์แมนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดินหาสร้างบ้านกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมเซิร์ฟ Ethereal นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบใจหรือว่าสนใจนะครับ ก็มาเล่นได้ เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP เซิร์ฟไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ สายฟรีอยู่ได้ เอื้อถึงผู้เล่นไม่มี sub ถึงขนาดนั้นนะครับ แบบเล่นเป็น community นะครับผมก็สามารถมาเล่นได้นะครับ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็มันไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีอะไรสอบถามได้เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ กิจกรรมก็บ่อยอยู่นะ เออโอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมใครที่อยากมาเล่นก็มาได้นะครับผมบุยบุยจุจุแบ